สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 5 นาทีมีดีมาโชว์นะครับกับทฤษฎีสมคบคิดวันนี้นะครับ ที่ต้องเอามาอยู่ในทฤษฎีสมคบคิดเพราะว่าเรื่องนี้เราเอาไปถกเถียงกันได้มากมายนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันเกิดจากอะไรนะครับ ล่าสุดนะครับเกริ่นก่อนอย่างนี้ก่อนว่าผมก็ได้มีโอกาสได้ดูข่าวนะครับสำหรับชาวขอทานชาวจีนท่านหนึ่งที่ หน้าเนี่ยเหมือนโดนน้ำกรดนะครับเละๆหน่อยนะครับแล้วก็เหมือนนิ้วกุดนิ้วขาดอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ชุดนักศึกษาเป็นขอทานที่เขาทำรายได้เยอะ ข่าวนั้นผมว่าหลายๆคนน่าจะไปได้ดูกันแล้วแหละ นะ น่าจะได้เห็นนั่นแหละว่าโอ้โหแม่งมันหาเงินได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วแบบ จิตใจทำด้วยอะไรผมไม่รู้ว่า เบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงนะสำหรับข่าวนั้นผมว่าไปติดตามกันเอาเองได้ผมว่ามันมีอะไรที่มันโหดร้ายกว่าที่เราดูเยอะครับแต่ว่าคำถามที่ทำให้เกิดขึ้นวันนี้เนี่ย ทำให้ผมรู้สึกว่าทำไมครับทำไมมันถึงมีเรื่องแบบนี้อยู่อีกครับในปี 2023 แบบนี้แล้วทำไมมันถึงเลือกประเทศเราเนาะผมไม่รู้ว่าประเทศอื่นมีขอทานแบบนี้ เยอะหรือเปล่าหรือขอทานสามารถใช้ชีวิตได้ดีแค่ไหน นะครับ จาก2ประเทศที่ผมเคยได้ยินมาแล้วกันก็คือประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างประเทศ ที่ประเทศใหญ่ๆอ่ะ คนของประเทศเขาเนี่ยมักจะได้เงินคนที่เป็นโฮมเลสหรือคนไร้บ้านนะเขาจะไม่ใช่ขอทานนะ มักจะได้เงินจากรัฐบาล มันได้เงินจากรัฐบาลมันเลยไม่ต้องมาขอไม่ต้องมา bro give me $5 ไม่มีครับ ผมขอเงินหน่อยไม่มีครับ คือมีไหมมีครับไถตังมีครับมันไถตังเลยครับนั่นคือก่อการร้ายครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ รัฐบาลมักจะจ่ายเงินให้กับโฮมเลสเหล่านี้แล้วเขาอยู่ได้ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีนะ ทุกวันนี้สหรัฐก็หนักพอสมควรนะครับเมืองที่เคยน่าอยู่ก็มี homeless เยอะขึ้นจากเศรษฐกิจนู่นนี่นั่น แต่เขาคือ homeless ครับเขาไม่ใช่ขอทานเขาไม่ใช่ คนที่ ต้องรอให้คนธรรมดาอย่างคนเดินผ่านไปตามท้องถนนเนี่ยเป็นคนเห็นอกเห็นใจสงสารแล้วยื่นเงินให้ครับคราวนี้เนี่ย เรื่องราว ผมให้ดูภาพข่าวนี้ก่อนนี่คือข่าวที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับก็คือ สาวชาวจีนที่หน้าเละๆหน่อยนะครับมันโดนน้ำกรดแล้วก็แบบ คือผมก็กลัวนะพูดอะไรแบบนี้แต่ว่าแบบหน้าเขาเหมือนโดนอะไรแบบ คิดว่าน่าจะโดนน้ำกรดคุณผู้ชมผมฟังข่าวนะเขาน่าจะโดนมาแล้วก็นิ้วเนยอะไรเขาแบบมันโดนตัดโดนอะไรเงี้ยแล้วก็มาขอทาน ที่ประเทศไทยนะครับซึ่ง คนเริ่มสงสัยตังหงิดอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ไปขอตรวจสอบปรากฏว่าก็เห็นคีย์การ์ดโรงแรมปรากฏว่ามีการเข้าออกประเทศไทยบินเป็นว่าเล่นอะไรเงี้ยคือ คือไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่ขอทานทั่วไปแบบที่เราเข้าใจไม่ใช่ขอทานที่แบบต้องการความช่วยเหลือขนาดนั้น แต่ว่า ใช่ว่าเขาจะเป็น คนผิด 100% ผมก็ไม่รู้นะด้วยความที่เขาเหมือน เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรแต่ว่ามันน่ากลัวครับว่าทำไมคนจีนถึงต้องทำลายร่าง ถ้าเขาเป็นธุรกิจที่เราเข้าใจกันนะคือผู้หญิงคนนี้น่าจะโดนเหมือน โดนทำทุกอย่างมาเพื่อที่จะสร้าง character ขอทานแล้วก็มาใช้ชีวิตในประเทศไทยเนื่องจากประเทศไทยมันยังไงครับมีคนจิตใจดีเยอะคนขี้สงสารเยอะอย่างนั้นหรือเปล่าเขาเลยเลือกประเทศไทยครับซึ่งรายได้ต่อ เขาบอกวันละหมื่นนะ ต่อเดือน ตกประมาณล้านแปดป่ะผมไม่รู้คูณยังไงมันกลายเป็นล้านแปดนะแต่เยอะมากแต่เยอะมาก นะครับข่าวเขาก็แบบ พูดตัวเลขนี้มามันก็อึ้งนะว่า1วันหาเงินได้ 10,000 บาทจาก ผมคนทำงานธรรมดาเนี่ย พยายามจะหาแบบรายได้เสริมนู่นนี่นั่นวันละแบบ วันละ500อะไรได้เสริมมันยังยากเลยนะ แต่ว่าขอทานเนี่ยสามารถสร้างรายได้ต่อวัน 10,000 บาทผู้ชม แล้วทำไมถึงต้องเป็นประเทศไทย ทำไมถึงเลือกประเทศไทยผมก็ จะมาพูดประเด็นนี้แหละนะ คือผมไป search คำว่าความ สงสารอะความน่าสงสารอะคุณผู้ชมเห็นว่า search ใน Google อะมันขึ้นมาว่าแบบ feel sorry รู้สึกเสียใจ นะ ถ้าคำที่มันเป็นเขาเรียกคำคล้ายๆกันอะ melt ละลายหลอมละลายสงสารได้แบบ I feel melt for you แบบน่าจะเหมือนแบบ รู้สึกอ่อนละทวยแทนคุณอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะอารมณ์เห็นอกเห็นใจป่ะsympathize อะไรเงี้ย empathy อะไรงี้ไหม คือสงสารแบบ เชี่ยชีวิตเขาแม่งแย่จังวะอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่านิยามฝรั่งเขาเป็นยังไงนะคุณผู้ชมรู้พอจะแบบ คอมเมนต์มาได้นะผมว่าผมไม่ได้ไปอยู่กับฝรั่งเยอะนะแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีความเข้าใจแคร์เพื่อนร่วมโลกนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าวัฒนธรรมที่ต่างประเทศเขาเป็นยังไงนะแต่ว่า ความน่าสงสารเนี่ย มักจะเกิดขึ้นซึ่งตัวผมเองก็ต้องยอมรับว่า ผมก็เกิดขึ้นนะ กับตัวผม แบบเราเห็นใครแล้วสงสารสงสารเขาจังเลยว่ะมึงแบบให้ตังค์เขาหน่อยดีกว่าป่ะ แต่ไม่เชื่อว่าต่างประเทศจะมีแบบ พี่คนนี้แม่งขายลูกชิ้นร้อนว่ะสงสารเขาจังให้ทิปเขาสัก100เนี่ย เอาจริงวะเขาอาจจะรวยกว่าเราก็ได้ <laughs> แต่ว่าเรารู้สึกสงสารเขาอะ แล้วเราแบบ ทำอะไรได้ให้เขาได้บ้างวะอะไรเงี้ย นึกออกไหมความรู้สึกเหล่านี้มันเกิดขึ้นครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ผมว่าโลกมันก็สวยงามขึ้นนะสำหรับการให้ทานต่างๆนะครับ แต่มันเกิดขึ้นจนมันมีข้อเสียหรือเปล่า มัน มันทำให้ธุรกิจนี้มันเกิดขึ้นหรือเปล่าข้อเสียในที่นี้คือมันไม่ได้ข้อเสียกับตัวเราที่เราเป็นคนจะให้เงินนะแล้วเขาอาจจะแบบเป็นคนที่รวยอะไรอยู่แล้วเงี้ยแต่มันเป็นข้อเสียกับเคสที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ผมไม่เชื่อว่า ผู้หญิงคนนี้เต็มใจให้ทำร้ายร่างกายเขา ต่อให้ได้เงินเดือนละ 1.8 ล้าน อ่ะผมให้สมมติว่าเขาได้ค่าคอมล้านหนึ่งก็ได้ มันมีธุรกิจนะมาสมัครงานกับพี่สิแบบพี่ให้คอมล้านหนึ่งแต่หนูจะต้องเป็นแบบนี้นะ เดือนหนึ่งหนูได้ล้านหนึ่งพี่เอา800,000พออย่างเงี้ย พี่มีพไวค่าตั๋วเครื่องบินโน่นนี่นั่นให้ทุกอย่าง ผมว่าเขาไม่เต็มใจไม่รู้นะ ผู้ชมคิดว่าไงผมว่าเขาไม่เต็มใจแล้ว โอ้ยเต็มใจเหรอไม่น่าผมขอแบบเหมาไปแล้วกันว่าเขาไม่น่าเต็มใจหรอกที่ต้องมาแลกด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วการที่มันมีคนสนับสนุนธุรกิจทำไมผมถึงใช้คำว่าธุรกิจ เพราะมันคือทุกอย่างครับทุกอย่างครับ คนจะมองว่าที่คือที่ต่างประเทศน่ะพระเองเขาก็ต้องเสียภาษีเพราะว่าเขามีรายได้ถูกไหมฮะ แน่นอนครับว่าเราสนับสนุนวัดสนับสนุนศาสนาเนี้ยก็เป็นเหมือนเป็นเราเต็มใจที่จะให้นะครับแต่ว่า ในเชิงการใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไปเนี่ยแน่นอนครับว่ามันคือมีรายรับรายจ่ายมีการ ทำกำไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมจะใช้คำว่าขอทานก็จะได้เข้าใจว่าธุรกิจขอทานมันคือการที่ได้เงินมาเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจเหล่านี้มันจะเกิดไม่ได้เลยครับถ้าไม่มีลูกค้า ถูกไหมฮะ แล้วทำไมเขาถึงคิดว่า บ่อเงินบ่อทองกับธุรกิจนี้อยู่ในประเทศเรา เพราะว่าเรารู้จักคำว่าสงสารเราคล่องกับคำว่าเห็นอกเห็นใจเราคล่องกับการเห็นใจผู้อื่น นะครับมันไม่ใช่แค่ว่า เป็นผลเสียครับผมไม่รู้ว่าจะต้องแก้ยังไงนะผมจะให้ทุกคนลองคอมเมนต์กันดูแต่ว่า อะไรล่ะที่มันเกิดก่อนเรารู้สึกสงสารก่อนเลยมีขอทานหรือมีส่งขอทานก่อนเลยรู้สึกสงสาร หรือมันเกิดพร้อมกันอันนี้ผมตั้งเป็นทฤษฎีสมคบคิดให้เลยนะครับนอกจากธุรกิจขอทานธุรกิจการ คือเรื่องเนี้ยมันเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วอะว่าแบบระวังนะเขาจับตัวไปตัดแขนตัดขามันเป็นขอทาน ตอนเด็กๆผมได้ยินเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า บ้านเมืองไม่มีปี่มีขลุ่ยหรือว่าแบบอยู่ๆจับแล้วแม่งมีจริงครับทุกวันนี้ปี2023ปัจจุบันยังมีกับเคสนี้ครับ แล้วมันไม่ควรจะต้องให้มันเกิดขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องที่ หดหู่ใจมาก ผมไม่ได้ตามข่าวต่อนะแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะคือแบบ ผมค่าคอม1.2 ล้านแต่ อย่างเงี้ยผมว่าแล้วผมว่าเขาไม่ได้เงินเท่านี้ด้วยอ่ะ ผมว่าเขาได้เงิน แบบเหมือนเขาโดนคุมชีวิตอยู่อ่ะ มันไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆครับผม นะเอาเป็นว่า ไม่อยากให้มันเกิดแล้วมันไม่ได้แบบ ส่งผลเสียแค่เรื่องขอทานครับมันยังมีธุรกิจอื่นอีกที่ใช้ความสงสาร มาแลกกับเงินคุณผู้ชม ผมให้ดูรูปนี้ผมเซ็นเซอร์เขาเซ็นเซอร์หน้าให้ผมว่าก็โอเค นะครับ นี่คือการ คุณผู้ชมไปกินร้านข้าวก็ได้ร้านข้าวธรรมดาไม่ต้องเป็นร้านเหล้านะโหร้านเหล้าไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เมาเนี่ยป๋าเยอะ แต่ร้านข้าวธรรมดาก็ได้ไปกินร้านส้มตำธรรมดามีแบบเด็กนักเรียนอ่ะใส่ชุดนักเรียนอ่ะถือป้ายบ้าง พูดเก่งๆบ้างแน่นอนครับว่าสนับสนุนผมสนับสนุนงานอาชีพสุจริตอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่า มันไม่ควรจะต้อง ใช้ความน่าสงสารเป็นจุดขายถูกไหม product ที่ดีแล้วคนซื้อโอ้ยประเทศเราจะพัฒนาไปไกลเลยนะ เด็กน้อยคนนึงขายเก่ง เอ้ยประเทศเราก็จะพัฒนาแต่ว่า เราใช้ความสงสารบ่อยครั้งครับที่เรารู้สึกแบบผิด มันเป็นความรู้สึกผิดนะที่เราไม่ได้ช่วย น้องผู้หญิงคนนี้เลยอะเราไม่ได้ช่วย พี่คนนั้นเลยเขาดูน่าสงสารมากเลยนะ ซื้อสักหน่อยแล้วกันมึง นึกออกไหมฮะ สุดท้ายเนี่ยประเทศเราก็จะอยู่กับอะไรแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าต้นเหตุคืออะไร ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของรัฐบาลไม่สนับสนุนคนรายได้ต่ำ ความเหลื่อมล้ำทางภาษา ไม่รู้ผมไม่รู้นะครับแต่ว่า ความน่าสงสารมาเป็นจุดขายเนี่ยเป็นอะไรที่เรารู้สึกแบบ ไม่อยากให้มันเกิดแต่ผมเข้าใจนะว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันเกิดเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่ ทำให้สิ่งเหล่านี้มันต้องสู้ต่อ แต่ก็ต้องนับถือคนที่เขาแบบ ใช้ อย่างน้อยเขาก็สุจริตใจสู้ชีวิตมีการแลกเปลี่ยนสินค้าขายของนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่า ก็ผมก็ยังไม่อยากให้ใช้ความสงสารเป็นหนึ่งในการตลาดนะครับ เนาะซึ่งก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะแล้วความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมันก็ยังคงอยู่กับเราแบบนี้ไปตลอด ไม่ได้บอกว่าคนที่นั่งในร้านอาหารเนี่ย จะรวยหรือสูงส่งกว่าคนที่มาขายของนะแต่ว่า มันคือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจทางอาชีพทางนู่นนี่นั่นนะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนั่นเองนะครับอีกเคสหนึ่งที่ผมว่าเขาใช้ความสงสารใช้ความ ความแบบ มึงช่วยกูหน่อยอะไรเงี้ยนั่นคือเคสนี้แบบนี้ครับ ซึ่งเคสนี้ค่อนข้าง negative นะเคสที่มีการ เอาน้ำแบบ เป็นน้ำสบู่อะที่อยู่ ในแบบ มาแบบฉีดรถคือเดินเข้ามาไหว้ทีนึงแล้วก็แบบฉีดรถแล้วก็มาเช็ดแล้วก็เช็ดเสร็จปุ๊บนี่เรายังไม่ทันขอเลยนะ มาแล้วก็มาขอเงินเลย อาจจะเป็นแนวข่มขู่ด้วยซ้ำนะ <laughs> harassment ด้วยซ้ำนะคุกคามด้วยซ้ำแต่ว่า มันไม่ควรต้องมีครับ มันคงเริ่มจากการเด็กขายพวงมาลัยนะครับขาย ใส่ชุดนักศึกษาใส่ชุดนู่นชุดนี่ยืนร้อนๆนะครับ ขายดอกไม้ขายพวกแบบ นมเปรี้ยวอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบการล้างรถอะไรแบบนี้มากขึ้นนะครับซึ่งทุกอย่างมันเกื้อหนุนครับ มันสอดคล้องมันเป็นโครงข่าย มันเป็นเรื่องราวที่ส่งถึงกันนะผมก็ ไม่ได้ออกมาด่าใครแล้วก็ไม่ได้ออกมาว่าใครนะครับแต่ว่าแค่รู้สึกว่าประเด็นนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องเอามาพูดหรือเปล่านะครับสำหรับนี่มันคือการเอาเงินออกนอกประเทศนะสำหรับเคสคนจีนถูกไหม เขาได้เงินไปเนี่ยเขาคงไม่ได้แบบใช้ชีวิตแล้วก็เอาเงินนี้ไปให้หัวหน้าคนไทยหรอกเพราะว่าเขาบินไปกลับจีนเนี่ยแสดงว่าเงินออกนอกประเทศนะ นี่ถ้ามันเป็นวาระระดับชาติเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคุยกันนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องราวเหล่านี้ยังไงสำหรับธุรกิจแบบนี้สำหรับเรื่องราวแบบนี้สำหรับคนที่ ยังด้อยโอกาสอยู่ต่างๆนานานะครับทุกอย่างมันเกื้อหนุนกันครับทุกอย่างมัน เราไม่อยากจะขับรถอยู่แล้วมีคนมาฉีดน้ำที่รถแล้วแบบมาขอตังค์ถูกไหม เราฉีดเองได้อะเราล้างกระจกเองได้เราเต็มใจจะซื้อของได้ถูกไหม เราควรจะ ไม่ใช่ว่าสงสารใครเราต้องซื้อของแต่เราควรจะรู้สึกว้าวกับสินค้ารู้สึกว้าวกับ รู้สึกพึงพอใจกับ product การบริการใช่ไหมครับ มันควรจะเป็นแบบนั้นนะด้วยหลักเศรษฐศาสตร์ละกัน ไม่มีใครถูกผิด ผมเชื่อว่าน้องๆที่เขาเดินมาขายของเขาก็ พยายามแล้วก็สู้ชีวิตผมก็ต้องนับถือเขาในเรื่องนั้นแต่ว่า น้องๆอาจจะต้องมีโอกาสได้มากกว่านั้นอีกครับมันต้องดีกว่านั้นอีกครับใช่ไหมโอเควันนี้ไม่ดราม่านะขอร้อง <laughs> หรือว่าดราม่าดีจะได้คนดูเยอะผมไม่ดราม่าดีกว่าอยากให้คอนเทนต์มันเป็นเชิง positive แล้วก็ ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันดีกว่านะครับสำหรับ5นาทีทฤษฎีสมคบ5นาทีทฤษฎีสมคบคิดในวันนี้นะครับก็ หรือเราเองที่ผิดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาว่า มันควรจะเป็นยังไงนะครับมัน เราช่วยเขามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วหรือเราไม่รู้นี่นาหรือเราควรจะหยุด แล้วแต่ครับคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างเรามาพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดพัฒนาสังคมกันไปครับสำหรับรายการเราที่ มียอดวิวไม่ได้เยอะมากก็จริงครับแต่ว่าเป็นเสียงเล็กๆที่ ไปก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับมีประเด็นไหนมาแล้ว ผมพอจะนึกว่ามันพอจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดได้เนี่ยก็จะพยายามมาพูดนะเพราะว่า เรื่องราวเหล่านี้มันกว้างกว่าที่เราเห็นนะสังคมที่มันสื่ออะไร แล้ว มันมีอะไรที่มากกว่าที่เราเห็นในข่าวแน่นอนครับอย่างเรื่องนี้เนี่ย อะไรมันเกิดก่อนคุณผู้ชมคิดว่าอะไรมันเกิดก่อนคนขอทานเกิดก่อนสงสารเลยไปทำหรือ เป็นเพราะว่ามนุษย์สงสารนี่ว่าอีกพี่คนนั้นมันสงสารสมมติย้อนกลับไปเมื่อ <laughs> พ่อขุนรามก็ได้อะมันมีคนสงสารนั้นกูแบบ กูไม่สู้แล้วกันกูนั่งแล้วก็ขอเงินแล้วกันให้มีคนให้คนที่หนึ่งทำได้คนที่สองมันอาจจะเริ่มจากอย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า เพราะอะไรเพราะเหตุใดนะครับลองคิดเห็นเป็นความคิดเห็นไปแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ